สวัสดีครับ วันนี้สวนพูลเพชรเพชรเป็นล้านนะครับ กับ แผนกโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้สวนพูลเพชรมีแผนกโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ ก็ไหนๆก็ทำแล้วก็ทำให้มัน เยอะไปเลยนะครับ เอ่อที่เห็นด้านหน้านะครับก็คือ อ่า น้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาลใต้ดินนะครับ วันนี้จะมาทำ อ่า วิดีโอให้ให้นะครับ นี่นี่คือสายนะครับ อ่าจะต่อยังไงนะครับ ก็คือสายนี้นะครับ สายที่ลงไปหา submerse นะครับ สามสายนะครับ นี่ฮะสามสาย ต้องสังเกตจากฝั่งนี้นะครับนี่ ฝั่งตัวมันนะครับ หรือต่อออกไปมันจะ ก็จะต่ออย่างนี้นะครับ อันนี้คือกล่องเขานะครับ นี่กล่องกล่อง capacitor นะครับ เราก็เอาออกนะครับ ตอนนี้เอากล่อง เอาออกจากกล่องนะครับ มันไม่ได้ต่อแล้วครับ ก็ต่อไป ไปที่ ไปที่ อินเวอร์เตอร์เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยว ผมจะไปถ่ายทำให้ดูนะครับว่าเอ๊ะเขาต่อยังไง นะครับ สำหรับ การวิธีการต่อนะครับ นี่ก็คือเนี่ย เดี๋ยวดูผมดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เห็นที่เพจไหมครับ ที่ตัวจำสายนะครับเนี่ย ตัวนะครับ เห็นตัว U V W ไหมครับ U V W เนี่ยครับ ก็เอาเอาจากกล่อง เอาจากกล่องที่ผมให้ดูนี่ครับ ก็มาเข้าที่นี่นะครับเนี่ย เช็คนะครับ เอามิเตอร์เช็ค เดี๋ยวผมจะบอกว่าเช็คยังไงนะครับ เช็ค ก็ปิดมิเตอร์ไปที่โอห์มนะครับ แล้วก็เช็คเส้น เส้น U V W นี่นะครับ คู่ U กับ W เนี่ยมันจะต้องมีค่า ค่าต้านทานที่มากกว่านะครับ มันจะขึ้นอยู่มันเจ็ด เจ็ดจุดหก นะครับ ถ้าคู่ ยู วี เนี่ย จะขึ้นประมาณสามนะครับจุดสาม สามจุดนะครับ ก็เอาไว้เอาค่ามากที่สุดนะครับ ก็คือ เจ็ดจุดหก เอาไว้เป็น U กับ W นะครับ U กับ W นะครับ เนี่ย เส้นนี้น้ำตาล เส้นนี่ฮะ นี่กับนี่ นี่ V นี่ W นะครับ ตัวนี้ถ้าสมมติว่าน้ำไม่ออกนะครับ ก็สลับแค่สองข้างตัวนี้นะครับ สลับกันนะครับ แล้ว พยายามขันให้แน่นนะครับ ดึงตึงตึงมือนะครับ ส่วนไฟ ไฟที่มาจากแผงนะครับนี่ฮะส สีแดงนะครับ มันก็จะมีเพจบอกแล้ว นะครับเพชรบอกอีกแล้วบวกนะครับ บวกกับลบนะครับนี่ก็สีสีดำนะครับ นี่ฮะ นี่แหละครับมาจากมาจากแผงนู่นเลยครับ มาจากแผงเลยนะครับ อันนี้ต่อ ต่ออนุกรมกันนะครับ ก็คือนะครับ นี่นะฮะ อ๋อนี่คือเข้าตู้นะครับเนี่ยเส้นนี้ เส้นสีแดงนี่เข้าเข้าตู้นะครับ แล้วก็นี่ฮะบวก นะครับมาจ้ำกันนะครับบัน จ้ำกันแผงนี้บวกลบนะครับเนี่ยบวกลบ นะครับบวกลบบวกลบไปเลยเรื่อยๆนะครับเนี่ยฮะวิธีการต่อให้นี่ครับ เอียงสิบห้าองศานะครับหาแดด เอียงสิบห้าองศาหาแดดนะครับ ตัวนี้มันจะได้อยู่ แค่นี้เลยครับการต่อ ที่ที่เราทำนะครับ ที่เราทำกันนะครับ เดี๋ยววิธีการหาเดี๋ยวผม ผมจะไปถ่ายอีกชุดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมไปที่บ้านก่อน เพราะว่ามอเตอร์ submerse ในอยู่บ้านแล้วผมจะทำ จะทำให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมไปที่บ้านก่อนเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับ
เอาจังไดจังพดเอิ้นน่ะจังบ่ออกมา
ครับ ก็มานะครับตัวนี้
พอจังเงินคือกันเลยเจ้าอาเปีย
นะฮะตัวนี้ ผมมี submerse สองแรงตัวหนึ่งนะครับก็เลยเอามาให้ดู นี่ก็คือ นะครับอันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดแอมป์นะครับ สิบเอ็ดแอมป์ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ เห็นไหมครับ ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ ความเร็วนะครับก็คือ สอง พันแปดร้อย สองพันแปดร้อย ห้าสิบ R slash M นะครับ นี่คือสอง สอง เอช พี นะครับตรงนี้ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ นะครับ กินกระแสอยู่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตัวนี้ เนี่ยก็เป็นเพจ เขาทองเหลืองทองเหลืองนะ ทองแดงแท้นะครับอันนี้คือ อ่ะ ยี่ห้อนี้นะครับเนี่ย ทีนี้ เราจะมาหา UVW นะครับนี่ นี่ครับก็คือมีมิเตอร์นะครับเตรียมมิเตอร์ มิเตอร์ก็บิดไปที่ค่าโอห์มนะฮะบิด selector ไปที่ค่าโอห์มนะครับ บิดเข้าไป นี่ฮะ ครับบิดไปที่ค่าโอห์มนะครับแล้วก็นะครับ มันจะมีสามมีสี่สี่เส้นนะครับสี่เส้นก็คือ มาเราก็มาหาว่าค่าตัวไหนที่มันเยอะที่สุดนะครับ ก็เอา ตัวนี้แตะ แตะกันนะครับ ตัวนี้แตกกันนะครับ
โอ้ปลาเก่งเลย อันนี้กับที่หนาไปไปกินกับที่ไม่ใหญ่ ไปหน้าบ้าน ไปกินตรงนี้ตู่น้ำมาหรอบอก ขี่รถออกมาเลย เอาแต่น้ำแต่ง
อ่ะนะครับ ตอนนี้เราจะหา U จะหาเส้นนอกก่อนครับ
กูอยากค้างหัวมันหน้าไว้
นะครับตัวนี้มันจะมาได้อยู่ประมาณ สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้คู่นี้ สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็มาคู่นี้ครับ
หมาเปิดประตูเพิ่นว่า ปูเพิ่นสอนเนี่ยบ่ลอกไว้
ตัวนี้สองไปสี่จุด สี่จุด นะครับ สี่จุดศูนย์ สามจุดแปด นะครับ ตัวนี้คู่นี้
สี่ศูนย์
คู่นี้ก็จะเอา เอาออกข้างนอกอย่างนี้ครับ เพราะว่าค่ามันมากกว่าใช่ไหมครับ นี่ฮะ ก็จะเป็น U V W นะครับ ตัวนี้
ในเมจิก
อันนี้ สามจุด อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น U นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น V นะครับ ตัวนี้ก็เป็น W นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายดินนะครับ แต่ดินก็ปกติอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าถ้า เกิดว่าไม่หมุนก็เราก็สลับแค่แค่สองเส้นนี้ครับ เนี่ยสองเส้นนี้นะครับ ครับก็ มีแค่นี้ครับผม ท่าน นะครับ อ่าโอเค ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยว ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวการต่อเดี๋ยวจะต่อให้ดูอีกทีนะครับ เพราะว่าวันนี้ค่ำแล้ว ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ